เริ่มต้นโดยการทำเอกสารการสั่งซื้อ กดปุ่มเอกสารสั่งซื้อ สร้างเอกสาร จากนั้นเลือกผู้จัดจำหน่าย โดยเลือกสามารถเลือกได้สองวิธีคือ ค้นหาจากรหัสหรือชื่อ หรือเลือกจากกลุ่มผู้จัดจำหน่าย เช่น เลือกบริษัท K V N Import Export ขึ้นมา จากนั้นก็เลือกวันที่ที่ต้องการ เมื่อได้วันที่ที่ต้องการแล้วกดบันทึกข้อมูล ระบบจะแจ้งยืนยันการบันทึกข้อมูล ถ้าต้องการบันทึกตอบ yes ถ้าไม่ต้องการบันทึกตอบ no ระบบจะแจ้งเลขที่เอกสารที่ระบบแจกให้ โดยตอบโอเค โครงสร้างของรหัสเอกสารคือ
สโลหิตครับ สุจิวะท่านนี้มีอะไรใช่ไหม พวกท่านคงมาหา
ชื่อสาขา
ที่จะช่วยรักษาอาการเจ็บใช่ไหมล่ะ ท่านคือ
ประเภทเอกสารการสั่งซื้อ
ที่เล็กๆในวัดเล็กๆแห่งนี้นั่นแหละ
ศูนย์แปดสองห้าห้าสี่ คือเดือนสิงหาปี สองห้าห้าสี่ สแลชศูนย์ศูนย์สอง คือลำดับที่สองของเดือนแปด
อาจจะต้องให้ศิษย์พี่ของเราอนุญาตเสียก่อน
จากนั้นเริ่มทำการค้นหาสินค้า กดปุ่มค้นหาสินค้า
เดี๋ยวช้าก่อน
วิธีการค้นหาสินค้ามีสองวิธีคือ
ยาฉีดแล้ว
ค้นหาด้วยจากรหัสหรือชื่อ วิธีสองคือค้นหาโดยหมวดหมู่ ครั้งแรกเราจะค้นหาจากรหัสหรือชื่อ
อย่าขาดเครื่องรางถ้ายก
คลิกที่ชื่อสินค้า
เขาไปนะ
คีย์ส่วนหนึ่งส่วนใดของชื่อ เช่น คีรีแมนจาโร ระบบจะแสดงข้างล่างตามรายการที่มีตัวอักษร เค ไอ เป็นตัวแรกของ เป็นตัวแรกของชื่อสินค้า เมื่อเลือก เมื่อได้สินพบสินค้าที่ต้องการแล้วกดเลือกสินค้าและตอบโอเค หรือกดดับเบิลคลิกที่สินค้านั้น รายการสินค้าจะปรากฏอยู่ในแถบรหัสสินค้า ใส่จำนวนสินค้า จำนวนปริมาณสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ เช่น สั่งซื้อที่ ยี่สิบ กิโล
บงพิงบรรจง
ใส่ราคาต่อหน่วย โดยปกติระบบจะดึงราคาที่เคยทำการสั่งซื้อครั้งที่แล้วขึ้นมา ตรวจสอบหน่วยที่ทำการสั่งซื้อ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถเลือกหน่วยอื่นได้
คนใจแคบโยมเชิญต่อ
ใส่ส่วนลดถ้ามี กรณีการใส่ส่วนลดสามารถใส่เป็นบาทหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ลักษณะของการคิดภาษีของรายการสินค้านี้ ประกอบไปด้วยตัวเลือก สาม ตัวก็คือ Exclude วี เอ ที เป็นสิ่งหมายถึงสินค้าที่ยังไม่ได้รวมมูลค่า วี เอ ที เข้าไปแล้ว Include วี เอ ที หมายถึงสินค้าที่มูลค่ารวมมูลค่า วี เอ ที แล้ว และ No วี เอ ที หมายถึงสินค้าที่ไม่คิด วี เอ ที โดยปกติระบบจะ
รอและ
เลือกให้แล้วว่าสินค้าชนิดนี้เป็นสินค้า Exclude วี เอ ที Include วี เอ ที หรือ No วี เอ ที
ท่านเว้ย
ราคารวมของสินค้า
สามีข้า
คือผลของจำนวน
ไม่ใช่สามี
ที่ทำการสั่งซื้อคูณกับราคาต่อหน่วย หักด้วยส่วนลดที่ระบุไว้ จากนั้นกด Add เพื่อบันทึกรายการสินค้า
ยากกว่าในสมัยโบราณแต่ข้าคือจาดกเกิน
กดเลือกรายการต่อไปรายการที่สอง วิธีการเลือกจะเปลี่ยนจากการค้นหาจากชื่อเป็นค้นหาจากรหัส ใส่รหัสเริ่มต้นรหัสสินค้าลงไป ในที่นี้เราจะใส่เป็น เค หกสอง ระบบจะแสดงรายการที่เป็น เค หกสอง ขึ้นมาทั้งหมด และก็กดเลือกรายการที่ต้องการโดยกดเลือกสินค้าและตอบโอเค หรือกดดับเบิลคลิก ใส่จำนวนรายการจำนวนสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ ยี่สิบ กิโล ราคาต่อหน่วยจะเป็นราคาที่เคยถูกสั่งซื้อเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงราคาสามารถแก้ไขราคาได้เลย หน่วยสินค้าจะเป็นหน่วยที่ระบบทำการ default ให้ หรือเป็นหน่วยที่จะผ่านการสั่งซื้อมาในครั้งที่แล้ว ถ้าไม่ถูกต้องสามารถกดเลือกได้ ใส่ส่วนลดถ้ามี
สอนนักเรียนคณะอะไรกับสุภกิจ
กด Add เพื่อเพิ่มรายการสินค้า
ตาเยอะตั้งนานแล้ว
กดเลือกรายการสินค้ารายการที่สาม ครั้งนี้เราจะให้เลือกรายการสินค้าจากหมวดหมู่ของสินค้า เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการ เลือกกลุ่มวัตถุดิบเป็น Aroma Shop เลือกหมวดที่ต้องการ
อาจารย์
จากนั้นเลือกรายการสินค้าที่ปรากฏอยู่ เมื่อได้รายการที่ต้องการแล้ว กดเลือกรายการสินค้าแล้วกดแล้วกดโอเค หรือกดดับเบิลคลิกเพื่อเลือกรายการ ใส่จำนวนสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ ใส่ราคาต่อหน่วย โดยปกติระบบจะแสดงราคาก่อนหน้านี้เอาไว้ ถ้าผิดเราสามารถแก้ได้ตรวจสอบหน่วยถ้าผิดสามารถเลือกหน่วยที่ถูกต้องได้ ใส่ส่วนลด และกด Add เพื่อบันทึกรายการ เมื่อเลือกรายการสินค้าจนครบแล้ว กดบันทึกบันทึกข้อมูล ระบบจะเตือนจะแสดงให้เห็นว่ามีการอัปเดตข้อมูลแล้ว วันเวลาที่ทำการอัปเดตครั้งล่าสุดจะแสดงอยู่ในด้านล่าง ใบสั่งซื้อจะยังไม่สมบูรณ์ จะสมบูรณ์ต่อเมื่อมีการกด Approve เท่านั้น ซึ่งถ้าใบสั่งซื้อยังไม่สมบูรณ์ เราจะไม่สามารถเรียกใบสั่งซื้อในการรับสินค้าได้ กด Approve เพื่อบันทึกข้อเพื่อทำการอนุมัติใบสั่งซื้อให้สมบูรณ์ เมื่อกด Approve แล้ว ระบบจะแสดงผู้อนุมัติ ใบสั่งซื้อสามารถพิมพ์ได้โดยกดตัวอย่างพิมพ์ข้อมูลทั้งหมดที่ถูกเลือกเอาไว้จะระบุลงไปในใบสั่งซื้อ ซึ่งสามารถพิมพ์ออกเป็นเอกสารหรือเป็นพิมพ์เป็นไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ได้ กด Close เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว